อ,อ๋อจัดไปมือนี้บางทีบางทีสซเก้าเนาะทีมมือนี้มาง,งัดมาง,งัดแค่บัมนอ้างเห็ดแล้วเห็ดแล้วยังมโมโห ยันจะยังเอาตอนนี้ได้ขึ้นมานแล้วเนะาะบักนี้บิ๊กเบิ้มเลยกินปลาดุก โอ้ปากเลยโตเลยปากเลยคุณติดอยู่ในอู้เหลือไม่เดียวนึงโอเคเดี๋ยวเหลือไม่เดียวจัดแล้วที่สองเก้าเดือนสามสองพันสองสีจ่จัดแล้วจัดแล้วเครื่องหางแดงเนะยาะไงไหลสิบป่ายใสยลุยฟิตซิ่ง ัดไป